นี่พี่น้อง อันนี้สอยเอาแต่อันที่มันนั่นเหลืองเนาะ หลายอยู่ พูดนะ ได้เยอะอยู่มื้อนี้ก็ได้ล่างกับพันได้เหลืองหรอกพี่น้องแต่ก็เริ่มสินั่นแล้วล่ะนี่ พูดนะ แต่ว่าด้านบนน่ะไอ้ ไอ้นั่นกินก็เต็มพี่น้อง แต่ว่าก็สิซอยตั้งแต่อันหัวเหลืองหรือตัวที่มันเหลืองจังซี่ลงก่อนเนาะหน่วยที่มันเหลืองล่ะพี่น้อง จังซี่ล่ะพี่น้องฝนมากอะ หลายอยู่ แต่ว่า ดอกกระเจียวคือบ่กินนี่กินบ่ทันพี่น้อง แต่ว่าอันห้อยห้อยแยกนี่ก็คือเอาไปปลูกขยายไปพูนพี่น้องเมื่อวานเมื่อวานฝนตกมาเฮ็ดงานกลางสายฝนพี่น้องก็ได้งานเนาะตะคงตะไคร้เอาคือหกแท้ยังบ่ได้อันนั่นพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหญ้ามันขึ้นเร็วก็บ่เป็นหยังเนาะ เพราะเราปลูกของหมู่นี้จักหน่อยจักหน่อยเนี่ยไอ้นั่นเราก็มาถอนหญ้าหรือตัดหญ้าได้เสียหญ้าได้พี่น้อง เมื่อวานก็ปลูกตะไคร้ แล้วก็ย้ายไอ้เนี่ย ไอ้กระเจียวเพชรน้ำผึ้งเนาะพี่น้องนี่แหละ เวลาฝนตกมักเฮ็ดงานกลางสายฝนเด้จักเป็นหยังเพราะว่ามันบ่อนนั่น แล้วก็อันนี้ก็ ไอ้เตยเนาะเตยหอมเนาะพี่น้อง นี่แหละค่ะ แต่คาเนี่ยบ่ได้ย้ายพี่น้อง คาเนี่ยบ่ได้เฮ็ด ก็คือตอนนี้เอ่อ จะพยายามขยายไอ้กระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะพี่น้องบ่แม่นหยังที่สะอ้อนสะอ่อนเวลาเขาเป็นดอกถึงเขากินบ่ทันแต่ว่าดอกเขางามพี่น้องมัก มักหยังว่าที่เห็นเห็นบ่พูดนะ อันนี้ก็พอกินอยู่ได้หักอัน มักเบิ่งดอกเขาพี่น้องโอ้ยอ่ะจักอันนั้นฝนก็ลิ้นน้ำเด้ฝนย่อยๆเมื่อกี้สอยอกม่วงล่ะพี่น้อง อันนี้เห็นบ่ค่อยกินน้ำบ่ทัน <laughs> โลนทิ้งหมดแล้ว <laughs> เพราะว่าเขากรอบเด้อพี่น้องเขากรอบแล้วเขาโดนฝนเขาจะโลนทิ้งหมดเลย เห็นบ่ ร่วงทิ้งหมดแล้วเขาร่วงหมดแล้วข่อยสิมาตัดแต่งอันนี้เด้อบัดนี้ สิตัดแต่งอันนี้ออกเอาไว้นั่นเขาปีหน้าเดี๋ยวจังซี่ล่ะพี่น้องไอ้ที่เห็นหลายๆนะเขาบ่ได้กินเด้เขาโลนทิ้งข่อยกินบ่ทัน กินผู้เดียว พูดนะ เริ่มเริ่มสิหมดแล้วนี่เพราะเขาโดนฝนนี่พี่น้องเขาสิเป็นจังซี่เพราะว่าเขากรอบอะยืดบ่ถึงแน่จักหน่อย นี่นี่นี่เอ้าใส่ละ โอ้ยเนาะยืดบ่ถึงว่าซั่นนี่ เขาจะกรอบฝนกับลิ้นได้พี่น้องนั่นแหละ โดนฝนเขาจะกรอบจังซี่พี่น้องต้นนี่ สำหรับเอ่อกินข้าวแซ่บนะ บ่ทันได้กินหน่วยสุกอยู่เพราะว่าจังซี่แหละคันโดนฝนมาปุ๊บเขาจะแตกแล้วกรอบแล้วก็จะร่วงทิ้งเนาะพี่น้อง เป็นมะม่วงสีม่วงแต่พันธุ์หน่วยน้อยเนาะกินแซ่บค่ะกินส้มแหละ บ่ได้เปรี้ยวเกินไปเขาจะกรอบมันออกไอ้นี่เหมือนกับสามรสเหมือนคล้ายๆคล้ายๆไอ้บักม่วงสามฤดูแหมพี่น้องรสชาติเป็นมันแต่ว่าอันนี้เขาจะกรอบเป็นเอกลักษณ์ของเขาตอนนี้ก็คือฝนลิ้นนี่พี่น้องหักยาง เป็นคนมักเฮ็ดงานอ่ะกลางสายฝน อันเรื่อยๆเห็นไหมพี่น้องว่ามันหยังได้สะออนสอนหยังว่าที่นี่ ที่ว่าปลูกปีกายเห็นบ่เพราะโดนฝนแต่ว่านอเขาบันขึ้นดอกพี่น้องหน่อไม้บันขึ้น แต่ว่าเขาเห็นเขาโดนฝนโดนหยังนะอันนั้นก็แม่นปลูกลงปีกายเนาะเขาเห็นเขาอันโดนฝนแล้วเขาความสดชื่นเนาะพี่น้อง บักนาวมันนี่ปลูกทิ้งปลูกทุ่มซื่อเด้ เออ นั่นแหละเขาก็ติด ปลูกด้วยเมล็ดแล้วโอ้ยโทษที นี่ ในย่างลงมาก็ชื่นชมสิล่ะพี่น้อง บ่ได้บ่อยากย่างเขาไปพุ่นดอก ไอ้ช่วงนี้ตัวบงเขาอยู่เทิงไม้สักกับพี่น้องพุ่นเห็นบ่ โอ้ยเอาฝนลิ้นดิเดี๋ยวแงะอันนี้ขึ้นบ่ได้ ฝนลิ้นฝนลิ้น อืม ยอดอันนี้เป็นตากินกันนั่นเนาะพี่น้อง ตัด นะโอ้ยอันนี้ขึ้นอ้าว <laughs> ว่าพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ <laughs> เพิ่ง โอ้ยนั่นเห็นบ่ โอ้ยเอา นี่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 เอาบ่ได้ใส่ถุงมือมาพร้อมมันเอาเป็นนอดอกพี่น้องนั่น เออเห็นบ่นั่นฝนตกอ้าวสองตัวนี่ เห็นบ่นี่เห็นบ่โอ้ยพุ่นน่ะ อือ นี่แหละพี่น้องมีความสุขเด้เขาเห็นผลผลิตที่เขาขึ้นยังสิเนาะเขาปลูกไว้ อันนี้ก็อันเป็นไผ่ตรงคือกันพี่น้องตรงลืมแรงหรือจิ้มซุงแต่ว่า สิบ่ทันได้ออกอันนี้หรอกเนาะอันต้นกอนี่ ก็บ่เป็นหยังเขาบ่ได้อันเร่งหยังเนาะพี่น้องเขาปลูกธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาตินั่นแหม นี่แหละค่ะความสุขล้วนๆอันนั้นหวกหวกเขาหวกป่าล่ะแต่ว่าเอามาปลูกแต่จังที่เคยลงไปล่ะพี่น้อง หน้าฤดู หน่อไม้หวกออกพุ่นละเฮ้เห็ดอันนี้หลายหลายได้เห็ดอันนี้ในสวนข่อย แต่ว่าใส่เบิ่งเนาะนี่ เห็ดคล้ายๆเห็ดลิ้นจืดแม่พี่น้องกำลังออกอันดอก นี่ ก็คือจักน้อยหน่อไม้หัวเขาออกนี่อันนี้ก็สิออกคือกันเก็บนี่พี่น้องเอ้ยมันมือเลย <laughs> บ่ต้องไปปีนเขานะ เวลาลงหัวลงสวนเห็นเขาขึ้น <laughs> ข่อยมักหน่อไม้อยู่แล้วนะพี่น้องข่อยมักปลูกเนาะ อันกล้วยนี่ก็ได้กินบ่ได้กินเนาะบ่ได้ว่ากันเนาะก็ปลูกป่าเองสิล่ะพี่น้อง อืม ฮกกะฮกแน่เพราะว่าเฮาก็ เอาที่เฮามีเวลามีเครื่องตัดหญ้าเนาะก็ค่อยตัด นะตอนนี้ก็ฝนลิ้นยำแยะยำแยะเนาะพี่น้อง พูดนะบ่ได้ข้ามไปเบิ่งอยู่ เมื่อวานเมื่อก่อนได้ยินคนย่างนั่นคิดว่าเขาสิมาย่างเบิ่งเห็ดโคนหรือเห็ดปวกนั่นล่ะพี่น้อง นะ แต่ว่ากอไผ่อันนี้ข่อยนี่ ข่อยสงสัยปกติมันจะออกนอแล้วเด้แต่ย่างไปเบิ่งใกล้ๆกันเบิ่งตรงนี้ก่อนนี่แหละพี่น้องโซนนี่ถ้าเห็ดโคนเห็ดปวกออกข่อยก็สิเก็บอยู่ประมาณแถวนี้ข่อยก็พอได้อยู่ได้กินเนาะ ในหัวในสวนเจ้าของ เนี่ยพี่น้องปกติข่อยสิได้กินนอแล้วเด้แต่เบิ่งเบิ่งสภาพก่อหรือว่าเกิดหยังขึ้น เหมือนคล้ายๆอันนี้เฮาไม่ได้โทษไผเนาะเพิ่นเฮ็ดไร่อ้อยแล้วคล้ายๆว่าเพิ่นเล่นยาหลายนู่นนั่นแล้วมันมีผลกับกอไผ่ข่อยเด้ทุกปีข่อยได้กินแล้วเด้ปานนี้ขึ้นเนี่ยเบิ่งสภาพเด้อแต่ว่าข่อยบ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นเนาะเพราะว่าในสวนเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีแต่มันอยู่ใกล้กันพี่น้อง มันอาจจะเขาเรียกว่า โอ้ยนั่นขึ้นปาดเนาะบักใหญ่ไปหักหักเด้อพี่น้องขอลงไปข้างล่างหักเอากันเด้อ กำลังขึ้นก็มีพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ใหญ่แล้วนี่ โอ้ยบ่ได้เอาอันนั้นมาหักต่ำๆกันพี่น้องเอ้ย โอ้พูดอะ พูดอะ โอ้ อือหือ กำลังขึ้นกันหลายอยู่พี่น้องพูดอะ กำลังขึ้นนี่จะเว้าถึงว่ากอนี่ปกตินี่พี่น้อง ขึ้นอ้อมแล้วเด้ปานนี้ นะ ก็บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะ เบิ่งสภาพกอเขาทุกปีเนี่ยโอ้กินปานนี้กินจน จนได้เฮ็ดอันหน่อไม้อันซิ่งแล้ว พูดถึงว่านะทุกปีนะ ล้นขึ้นมา นอเดียวกับเรือเฟือได้พี่น้องได้กินแล้วข่อย อืม นี่เขากำลังสิแตกตุปุออกมา เพราะว่าข่อยเอาไว้เป็นกอแม่พันธุ์กอนี่ไผ่ตรงลืมแล้งแหละแต่ว่าเนี่ยมื้อนี้ว่าสิ ลงมาตัดเอาอันหากอากาศทั้งพุ่นปลูกฝังเลยสิมีเวลาซ้ำบ่เนี่ยฝนก็ลิ้นแล้ว เพราะว่า เอ่อ จะเฮ็ดทีละอย่างอ่ะพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ว่าสิปลูกอยู่แล้วสิตัดเพราะว่าที่จงไว้ก็คือ หากอากาศด้านบนที่มันมีพี่น้องข่อยตัดลงมาปุ๊บข่อยก็เอาไปฝังลงดินเลยติดพี่น้อง ติดเพราะว่าข่อยเฮ็ดจังซี่ของข่อยทุกปี อ่ากอนี่จะส่วนมากข่อยจะเอาไว้เป็นต้นพันธุ์แม่พันธุ์นะ เอาไว้ขยายในสวนนั่นแหละ อืมแปลกๆแม่นอีหยังเนาะนี่พี่น้อง <laughs> เป็นอะไรนี่กัน เหมือนเป็นเห็ดเป็นเชื้อเห็ดอะไรสักอย่างแต่เฮาบ่ฮู้เนาะ เห็นแปลกๆบ่เคยเห็นพี่น้องเห็นบ่ ฝนย่อยนะฝนย่อยเฝ้าขึ้นบ้าน แล้วก็คือ ความที่ว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีในหัวในสวนแต่ว่าเฮาค่อยๆเฮ็ดค่อยๆปลูกไปเนาะพี่น้องมันก็ บ่ได้ หนักอ่า เกินกว่าที่สิเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าก็ค่อยๆทำไปเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วเขาก็มีความสุขขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะย่างในหัวในสวนคือเก่าอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะว่าตามช่วงฤดูกาลนะ นี่แหละค่ะ ว่างานหลายบ่หลายอยู่ค่ะนั่นแหละแต่ละมื้อละเว้นตอนนี้ก็อาจจะปลูกอีหยังแน่นิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่าปลูกขายเฮ็ดขายดีบ่เด้อค่ะพี่น้องเป็นคนมักปลูกเป็นคนมักอ่าเจ้าของมักกินหยังหรือไปเห็นอีหยังแปลกๆใหม่ๆก็จะเอามามาปลูกเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมจ้า